วะ เครื่องชั่งมันเสียจ้ะ แต่ว่าไปแล้วนะ ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ก็คล้ายๆปลาพยูนเหมือนกันนะ เคยได้หรือเปล่าน้องจ้า เป็นอะไรวะ แจน แจน อ้วน
คิดตั้มเรียกแจนว่าอะไรนะ
อ๋อเรียกแจนเฉยๆจ้ะ เป็นอะไรอะฮะทำไมข้าวปลาไม่กิน
กิน เดี๋ยวแจนก็กินผักกินนมนี่แหละ
อืมแปลกแฮะ ปกตินี่แจนกินได้ทุกอย่างเลยนะ วันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ
แจนมีอะไรจะถามตั้มหน่อยอ่ะ
อืม
แจนอ้วนไหมอ่ะ
อ้วน
นี่ตอบเร็วเกินไปละโกหกบ้างก็ได้
อืม ตั้มรู้ว่าแจนน่ะกำลังเครียดกำลังกังวลเรื่องน้ำหนักของตัวเอง แต่ช่วงนี้สำคัญมากนะ เพราะลูกเราล่ะต้องการสารอาหารจากแจน
แจนก็รู้ว่ามันมีผลต่อลูกของเราอะแต่แจนไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำหนักของแจนนะมันเกินมาตรฐานหรือว่าน้อยกว่ามาตรฐานหรือว่าพอดีแล้วอะ อีกอย่างอะอืม แจนกลัว
กลัวไม่สวย
ใช่
แจนฟังตั้มนะ ถึงแม้ว่าแจนจะ รูปร่างเป็นยังไงก็ตามหรือว่าจะอ้วนแค่ไหนก็ตามเนี่ย ตั้มก็รักแจนเสมอ
อุ้ยใครมีกำลังใจหน่อย
เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวแจนกินข้าวก่อนแล้วกันแต่พอกินเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวตั้มจะพาไปเข้า live chat ไปถามที่ปรึกษากันดีไหม
เข้าเว็บนี้สิ
อืมได้เลยจ้ะ
พิมพ์ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้หกเดือน น้ำหนักประมาณห้าสิบห้ากิโลกรัม ถือว่าปกติไหมคะ
ติไหมคะ
ตอบมาแล้วอ่ะ
ถือว่าปกตินะคะเฉลี่ยอายุครรภ์ที่หกเดือนจะเพิ่มขึ้นประมาณหกกิโลกรัม แต่ไม่ควรเกินเก้ากิโลกรัมเพราะจะทำให้คุณแม่อ้วนเกินไปนะคะ
อืม เอาพิมพ์ไปขอบคุณเขาซะขอบคุณค่ะ
เอ่อ เอ่อขอบคุณมากค่ะ
เฮ
โอ้เค
ย ดีนะที่แจนไม่อดอาหารน่ะเอาแต่ลดความอ้วนน่ะ
อืม อืม
ห่วงแต่ความสวยความงามของตัวเองอ่ะ แจนน่ะเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยอะตั้ม
อืม อย่าว่าตัวเองอย่างนั้นสิจ๊ะแจน ตั้มเชื่อนะครับว่า เมื่อไหร่ที่แจนคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ย แจนจะต้องกลับมามีหุ่นที่เพรียวบางร่างน้อยเหมือนเดิมแน่นอนเลยจ้ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ตั้มอาจจะต้องพาแจนไปลดความอ้วนไปทำสปาไปซาลอนไปละลายไขมันไปที่ไฮโซดาราเขาไปให้หมดเลยนะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม เยอะเกินไปไหมจ๊ะ
ไม่เยอะหรอกนะ เป็นอะไรร้อนเหรออ่ะพัดให้
<laughs>
Protect you forever, forever, my baby. Protect you, protect you.